เราเข้ามาดูนะครับในตะเคียนทองตอนนี้ เป็นจุดที่ ประสบภัยพิบัติ ทางธรรมชาติที่ลมพายุพัด แล้วทำให้ผลผลิตของต้นทุเรียน ทั้งโค่นแล้วก็ลูกฉีกขาดนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในสวนนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างมี แรงลมเนี่ยสามารถทำให้ผลผลิตเนี่ยเสียหายยังไงนะครับแล้วเราจะมีวิธีการแก้ไขหรือช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับเพื่อให้ลด ผลกระทบได้น้อยที่สุดนะครับ เออสวัสดีครับวันนี้มาดูพืชผลที่เสียหายนะครับในวงการเกษตรเนี่ยเมื่อคืนนี้ อันนี้ประมาณกี่ตันนะพี่ที่โดนโดนไปอ่ะ น่าจะเป็นสิบสิบตันแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหเยอะมากเลย นี่นะครับ โดนกันแบบทั่วหน้าทั่วตาเลย โอ้โห ครับนี่เรามาดู
ไม่ใช่ผมผมไม่มีของผม
อ๋อ พี่ครับที่นี่ประมาณกี่ไร่นะครับพี่
อ่าตรงนี้ประมาณสิบไร่
สิบไร่นะครับปีกี่ปีแล้วครับต้นทุเรียน
ทุเรียนประมาณสิบสองปี
สิบสองปีอันนี้เรามาดูนะครับ ทุเรียนสิบสองปี ตรงนี้อยู่ที่ไหนครับพี่
อ่าตำบลตะเคียนทองครับ
ตะเคียนทอง
ตะเคียนทองอ่าอำเภอเขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏนะครับ
หมู่สองตะเคียนทอง
ครับอันนี้ก็ทุเรียนตัดแล้วนะครับ
ทุเรียนที่กำลังเขามาซื้อพ่อค้าเขามาซื้อในสวน
ครับเมื่อคืนโดนฝนโดนฝนโดนพายุไป
พายุไปก็ประมาณสักเจ็ดตันครับ
เจ็ดตันเราไปดูนะครับว่าที่เสียหายเป็นยังไงเนี่ย
ครับผม
ครับ
แต่ว่ากองก็สองที่ที่นี่ที่ที่นี่อีกที่
กองไปสองที่ โอ้เจ็ดตันนะครับมูลค่านี่
อืมตรงนี้ก็อยู่ประมาณสองตันสามตัน
ครับ ครับ นี่นี่คือเอ่อเสียหายเมื่อคืนนี้
อ่าอันนี้คือตรงที่เสียหาย
ครับผมแต่ก็เนื้อก็คือได้แล้วนะครับเป็นสีเหลืองแล้ว
เนื้อก็ได้อยู่
ครับแต่ว่า มันก็
คือถ้าเป็นจีนเขาก็ซื้อแล้วเนื้อเนี้ย
ครับครับเย็นครับไปแล้ว
สุกก็อร่อยแล้ว
ครับผม นี่นะครับผลผลิต แค่วันเดียวนะครับนี่ นี่ต้น นะครับ ประมาณสักสิบถึงยี่สิบปี ครับวันนี้ก็ไล่ตัดนะครับนี่ ตัดสวน ก็ยังมีรุ่นต่อไปนะครับนี่ ครับ แถวนี้ก็เป็นแหล่งผลทางการเกษตรมากมายก่ายกองเลยนะครับ นี่กำลัง
อะไรไม่รู้
ปัดราคาเข้าก่อน ทำไมไม่ขายกล่องไปเลย
แกที่มีนะ ตอกสองไว้เลย
นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งตัดไปนะครับเมื่อเช้า อันนี้ก็ผลของ พายุเมื่อคืนนะครับ ยังมีร่องรอย ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวสวนกลัวมากเลยนะครับ เนี่ยก็จะหักกันอย่างนี้เลยครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นสวนที่มีคุณภาพนะครับ เพราะว่าดินสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็ อ่า ต้นมีอายุมากนะครับ